ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่สาม โรงเรียนแสงบัวทอง ช่วยราชการโรงเรียนหินลาดวังเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตห้า ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นายเอกภูมิ นาคาไชย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบแปด ปี ภูมิลำเนา อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น รับราชการเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนแสงบัวทอง ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง จังหวัดขอนแก่น ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนเทศบาลวัดกลาง จังหวัดขอนแก่น มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเขาไร่ศึกษา จังหวัดมหาสารคาม การศึกษาในปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครุศาสตร์ เกรดเฉลี่ย สามจุดหนึ่งเก้า เอกสังคมศึกษา ภาระหน้าที่ด้านการสอน สอนในทุกรายวิชา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหก กิจกรรมลดเวลาเรียนชุมนุมชุมนุมกีฬา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รวมชั่วโมงในการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบห้า คาบต่อสัปดาห์ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูเวรประจำวัน สอง ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สาม รับผิดชอบงานด้านอาคารสถานที่ สี่ รับผิดชอบงานด้านชุมนุมกีฬา ห้า รับผิดชอบด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หก ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา งานด้านการปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในทุกรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย พร้อมบันทึกหลังการสอน งานด้านการปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการเตรียมการสอน มีการศึกษาเนื้อหาล่วงหน้า เตรียมสื่อการเรียนการสอน งานด้านการปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้า มีการดำเนินการสอน หรือใช้วิธีการสอนในแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน งานด้านการปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้า ผลิตสื่อในรูปแบบที่หลากหลาย และปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อให้การสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ งานพิเศษที่รับมอบหมาย หนึ่ง งานด้านบริหารงานทั่วไป งานพิเศษที่รับมอบหมาย สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านต่างๆ งานพิเศษที่รับมอบหมาย สาม ครูเวรประจำวัน งานพิเศษที่รับมอบหมาย สี่ ปฏิบัติงานด้านอื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัยสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้า แต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัยสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้าไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่ราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน สอง คุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้า เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน สอง คุณธรรมจริยธรรมสำหรับข้าราชการ ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่ต่างๆ ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้า สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามค่านิยมของสังคมและอยู่อย่างพอเพียง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม ให้แก่ศิษย์อย่างเต็มความสามารถ มีความสุขในการจัดการเรียนการสอน รักและศรัทธาในวิชาชีพครู องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานด้านต่างๆ เช่น งานชั้นเรียน งานบริการ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการศึกษาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำมาวางแผนการจัดการเรียนรู้ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและผู้เรียน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตน และพื้นที่สาธารณะที่ใช้ร่วมกัน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการปรับปรุงสื่อการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่เสมอ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมอบรมและศึกษาดูงานทั้งด้านการสอนและงานหน้าที่พิเศษ องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สาม ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการอบรมพัฒนาตนเองผ่านระบบออนไลน์ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเล็งเห็นความสำคัญและเต็มใจให้ความร่วมมือกับคณะครูในทุกกิจกรรม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน สี่ ด้านการทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมกับคณะครูทุกกิจกรรม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ห้า ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน ห้า ด้านงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติงานเพื่อสนับสนุนฝ่ายบริหาร องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารรับส่งงาน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หก ด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง นายเอกภูมิ นาคาไชย โรงเรียนแสงบัวทอง ช่วยราชการ ณ โรงเรียนหินลาดวังเจริญ